คลิปนี้นะครับไปกับซุปเปอร์พาลุยอีกแล้วนะครับ
Wow.
แล้วก็วันนี้ใน EP ที่ 7 นะครับ เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่เทพสถิต ซึ่งใครจะรู้บ้างว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับณแห่งหนึ่งซึ่งเป็นรีสอร์ทเล็กๆนะครับ เป็นรีสอร์ทที่ให้ความอบอุ่นด้านธรรมชาติ
Wow.
ให้แสงตะวันที่สวยงาม แล้วก็วิวที่พาโนรามาที่สุดนะครับ ที่ผมเคยไปมาตรงนี้นะครับ ตอนพระอาทิตย์ตกดินนี่เขาสวยมากเลยนะครับ และย้อนไปในจุดเก่าที่เราไปท่องเที่ยวมาก็คือระเบียงนาคาเฟ่ใน EP ที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนขึ้นไปดูได้นะครับ กับคาเฟ่ที่ชื่อว่าระเบียงนาคาเฟ่เดี๋ยวเราไปปวดกันนะครับ
สวัสดีครับนะครับพบ ซุปเปอร์พาลุยอีกแล้วนะครับเอ็กพาเพื่อนๆนะครับมาท่องเที่ยวกันอีกแล้วในจังหวัดชัยภูมิกันเหมือนเดิมนะครับ
ซึ่งเมื่อคืนนะครับเราก็นอนกันที่
วันนี้นะครับเอ็กพาเพื่อนๆนะครับมานอนที่รีสอร์ทที่เขามีชื่อว่า
อำเภอหนองบัวแดง เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปอำเภอเทพสถิตจะใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับไปกัน
The Scenic Resort นะครับซึ่งเขาตั้งอยู่ที่อำเภอเทพสถิตนะครับใกล้ๆกับนาคาองค์ดำนะครับ ซึ่งนาคาองค์ดำนะครับในอำเภอเทพสถิตนะครับก็มีชื่อเสียงนะครับอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับสายมูกำลังมาแรงนะครับ แล้วก็เรามาพักตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าตอนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ จะสวยขนาดไหนกับ The Scenic Resort นะครับ ครับนี่ก็คือทางเข้านะครับของ The Scenic Resort นะครับ ซึ่งเราสามารถติดต่อห้องพักได้ตามเบอร์ที่ เราถ่ายทำให้ดูนะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับของ Scenic Resort นะครับ The Scenic Resort นะครับ ในบริเวณด้านหน้าก่อนที่เราจะเข้าไปดูกัน เดี๋ยวตามเข้าไปดูว่า ที่พักแห่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกัน วันนี้นะครับเอ็กก็พาเพื่อนๆนะครับมาพักที่รีสอร์ท The Scenic Resort นะครับในจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อยู่ใกล้ๆกับนาคาองค์ดำนะครับ ซึ่ง นาคาองค์ดำในทริปที่แล้วนะครับ เราก็มีการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ตอนเช้าๆไปใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าใครเข้ามานะครับ รับชมรับฟังแล้วก็สามารถกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ให้กับซุปเปอร์พาลุยได้นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิว ให้ดูว่ารีสอร์ทตรงนี้เขามีจุดอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ ทำไมเราถึงต้องพักตรงนี้นะครับ เมื่อเรามาที่อำเภอเทพสถิตนะครับ อย่าพลาดโอกาสนะครับ พอเราเข้ามาเราเห็นไหมว่าบรรยากาศต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะร่มรื่นกัน แล้วก็มีบรรยากาศที่เป็น ธรรมชาตินะครับ แล้วก็บวกกับความเป็นส่วนตัวเหมือนกับ มีมนต์ขลัง คือต้นไม้ในการจัดสวนของเขาก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็มีธรรมชาติปะปนเข้ามา ผมเห็นอยู่ไกลๆก็คือน้องไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกัน แล้วก็ที่พักตรงนี้นะครับ คือวันธรรมดานะครับ อันนี้ผมย้ำว่าเป็นวันธรรมดาที่ผมมานะครับ ก็คือ ด้านหน้านะครับ ตรงนี้เขาบอกว่า นะครับห้องละ 800 บาทนะครับ ตรงที่เราเห็นนะครับนี่ด้านนี้นะครับ ส่วนนู้นด้านหน้านู้นนะครับ ก็คือเป็นบ้านที่เป็นครอบครัวนะครับ หลังละ 2,000 นะครับ ในวันธรรมดานะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับ ในจุดนี้ เราก็จะเห็นความร่มรื่นแล้วก็ เขาตัดหญ้านะครับ ได้ดีแล้วก็การรักษาบำรุงก็โอเคเลยนะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็คือไม่ได้ ผมก็ไม่ได้อะไรนะครับ จากรีสอร์ทเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้ผมอยากจะรีวิว แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเวลา X มาเที่ยว X ไปพักแบบไหน แล้วก็ได้ฟินแบบไหนนะครับ ในจุดนี้นะครับเราจะเลือกกันแบบเป็นธรรมชาตินะครับ จะมีต้นไม้เห็นไหมนะครับ จะมีต้นไม้นะครับ ให้เราดูมีเสียงนกเสียงกาเสียง ขับร้องบรรเลงเพลงเหมือนกับว่าเราอยู่ กันที่เป็นแบบฟาร์มสเตย์เป็นโฮมสเตย์นะครับ เนี่ยเดอะซีนิค รีสอร์ทนะครับ ว้ายเดี๋ยวไปทักทาย ไก่ต๊อกไก่ต๊อกนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกว่าไก่ต๊อกใช่ไหมครับ ใช่แล้วเนี่ยน้องเขาออกมาเล่นกับเราด้วยนะครับ ในจุดนี้ ไปแล้ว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  นู่น เป็นรีสอร์ทนะครับที่ให้ความอบอุ่นนะครับ กับธรรมชาตินะครับกลมกลืนกับที่พัก
如春绽放在我
ผมชอบนะผมชอบนะครับบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวแบบนี้ ใครที่ชอบบรรยากาศที่เป็นส่วนตัวนะครับ เหมาะนะครับ ห้องที่เรามานะครับคือวันธรรมดาห้องละ 1,000 บาท พร้อมนะครับ อาหารเช้านะครับที่เขามีนะครับก็คือเป็น breakfast นะครับส่งถึงห้องนะครับ คือด้านหน้านู้นนะครับ เป็นอ่างน้ำแล้วก็เป็นวิวภูเขา สวยงามนะครับ สวยงามสวยงามนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ
思绪飘散，
เห็นไหมครับ
情感交织，
เยี่ยมไหม
你的微笑像阳光
ใครที่ชอบธรรมชาติอย่าพลาดเลยนะครับ คือวิวตรงนี้มันเป็นวิวที่สวยงามนะครับ
爱却
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แล้วห้องที่เราพักนะครับ ก็เป็นห้องที่ติดกับหน้าผาด้วย ตรงนี้เขาจะเป็นวิวแบบหน้าผานะครับ ก็มีห้องหลายสไตล์นะด้วยกันนะครับ มีห้อง 600 ด้วย แล้วก็ 800 นะครับ มี1,000แล้วก็ห้องใหญ่นะครับ นู่นนะครับ จะเป็นห้องละ 2,000 นะครับสำหรับมากับครอบครัว แล้วตรงนี้ก็จะมีห้องพักกันเยอะนะครับ มีแต่ห้องพักกันเต็มเลยนะครับ ในเขตนี้นะครับ จุดนี้นะครับก็คือเราอยู่กันตรงอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เป็นวิวที่สวยงามครับ วิวสวยๆนะครับ บรรยากาศดีๆ สวัสดีนะครับกับ
飞逝，爱却不见，
เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูมารับชมนะครับกับช่องสเปคพาลุยนะครับ
守候在心间，
วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับมา
永不改变。
นอนที่รีสอร์ทซึ่งเขาเป็นรีสอร์ทที่เป็น แบบ
思绪飘散，
ธรรมชาตินะครับซึ่ง
情感交织，
ผมก็ชอบแบบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบธรรมชาติเหมือนผมนะครับ
你的微笑像阳光隐隐。
นู่นภูเขากันนะครับภูเขา สวยงามสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับ
时光飞逝，
ในจุดนี้
爱却不见，
เป็นวิวธรรมชาตินะครับ
守候在心间，永不改变。
เขาทำได้ ดีนะ ผมว่านะครับก็คือ ในจุดนี้นะครับก็คือเขาทำกันแบบ
思绪飘散，情感交织，
เป็ นรีสอร์ทนะครับแบบกึ่งธรรมชาติแล้วก็ราคาก็
你的微笑像阳光隐隐。
ไม่แพงเหมือนกับที่เราคิดนะครับ ก็โอเคนะครับ
时光飞逝，
วันนี้อากาศก็ดีนะ
爱却不见，
คือไม่ร้อนไม่อะไรเลยอากาศในวันนี้นะครับ
守候在心间，永不改变，
อากาศก็เป็น feel ที่รับลม ชมวิว
永不改变。
ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ในจุดนี้นะครับก็คือสามารถ เขาบอกว่าสั่งหมูกระทุปุปะหมูกระทะปะปุมากินได้ด้วยนะครับแล้วก็มี อาหารเป็นเซตเป็นเซตนะครับซึ่งเขาสามารถสั่งเข้ามาแล้วก็มานั่งกินกันได้ตรงบริเวณหน้าห้องได้ด้วยนะครับ ก็เป็นบริเวณชิลๆอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่ เรา ถ้าใครมานะครับก็มีโอกาสก็แวะนะครับได้ คืออากาศดีนะครับ หญ้านุ่มเลยเนี่ยหญ้านุ่มนะครับ เขาตัดกันดีนะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นว่าเป็นไงบ้าง พาไปดูกันน้องตูบเขา เล่นกล้องกับเรา นะครับ เนี่ย เพื่อนกันครับเราเพื่อนกันครับเราเพื่อนกันครับครับ โอเคตีสนิทกันแล้วไปได้เลยไม่เป็นไร เป็นยังไงบ้างครับวิวสวยไหมวิวสวยไหม เป็นยังไงครับ นู่น โอ้อยากให้เพื่อนๆได้มาดูกันจังเลยว่าวิวสวยไหมตรงนี้ เย้ คือผมชอบนะเป็นธรรมชาติมากเลย ใครที่มานะครับอย่าพลาดเลย ทำไมผมต้องย้ำในจุดนี้ คือมันดีนะครับวิวดีวิวสวย ให้ดู คือหญ้าตอนนี้เป็นสีเหลืองทองเลยแหละ นู่นที่พัก นะครับ มีน้องมา ไอกล้อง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 ด้วยไอกล้องด้วยเย้ไอกล้องนะครับ ส่วน เอ้ยน้ำตาล ว่าไง นอนเฉยเลยตั้งแต่ตีสนิทกันแล้วก็เฉยเลยนะครับ สวยงามสวยงามสวยงาม เดี๋ยวไปดูว่าห้องพักของเราด้านหน้าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นตึกใหญ่นะครับเป็นตึกพักใหญ่นะครับ นี่คือที่พักของเรานะครับ ในด้านหน้านะครับ แล้ววิวที่เราพักเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมให้ดูกัน เดี๋ยวผมให้ดู นู่นวิวสวยไหมวิวสวยไหม วิวสวยไหมครับ เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม ตรงนี้มีกล้วยไม้นะครับ ก็เป็นที่พักหลังใหญ่อีกหลังหนึ่ง ตรงนี้เขาชื่อว่าเรือนนัดดาว เรือนนัดดาวหมายความว่าอะไร คงมีที่มาที่ไป แต่ว่าเราไม่รู้จักประวัติเขา ก็ไม่เป็นไรนะครับ สวยงามสวยงาม ต้นไม้ต้นมะขามหรือเปล่าต้นมะขามนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศนกมานกมา บินฉากหน้าเลย บินฉากหน้าเราเลย นู่น พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าบรรยากาศจะได้ ฟิลมันกำลังจะมา ฟิลกำลังจะมา เดี๋ยวนู่นผมซูมให้ดู มีอ่างน้ำนะครับเป็นวิวภูเขา มีกังหันลมด้วยเขาทำไฟฟ้านะอำเภอเทพสถิตนะครับ เป็นอำเภอส่วนหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิแต่ว่า วิวเนี่ยได้โคตรๆเลย ผมนึกว่าผมมาอยู่เหนือนะด้วยซ้ำไป นึกว่าอยู่ที่ เขาค้อนะครับ เพชรบูรณ์ แต่จุดนี้ก็คือเทพสถิต ชัยภูมิ โอ้สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวไปดูกัน ด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง โอ้ตูบเข้ากล้องบ่อยแล้ว เขินเขินเขินไปอีกแล้วไปอีกแล้วนู่นนู่นนู่นวิวสวย พาโล ลามา เป็นยังไงเป็นยังไง อาจจะพูดไม่ค่อยชัด เป็นคนอีสานบ้านเฮา ก็เลยพูดภาษากลางไม่ค่อยรู้เรื่อง ไปเรื่อยครับตามภาษานะครับชิวๆนะครับวันนี้เรามากันชิวๆ เมื่อตะกี้เนี่ยผมเจอ ไก่อ๊อกไก่ต๊อกด้วยแล้วไปไหนแล้ว คือเขาจัดสวนได้ดีนะผมว่าสะอาดสะอ้านไปหมดเลย เห็นไหมครับสะอาดสะอ้านไปหมดเลย คือมองดูแล้วมันสบายตาถ้าเจออะไรที่มันสะอาดสะอ้าน มีดอกไม้ด้วยมีดอกไม้ด้วย เนี่ยมีกล้วยไม้ด้วยสวยๆกล้วยไม้สวยๆด้วย ช่วงนี้นะครับ อากาศกำลังเย็นสบาย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน นู่นนะครับ อากาศ วันนี้เรามาพักกันก็ เป็นอีก วิวหนึ่งนะครับกับธรรมชาติที่เราได้มา ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับได้ สัมผัสกับธรรมชาตินะครับเหมือนกับเอ็กนะครับ ซึ่งนะครับเราสัมผัสกับธรรมชาติแล้วก็รีสอร์ทที่เป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วก็ ประหยัดด้วยนะครับแล้วก็ได้ธรรมชาติแบบ ฟิน อยู่กับโลก อีกโลกหนึ่ง คือบางครั้งคนเราไม่ต้องการที่อะไรมากมาย ขอแค่บางครั้งเรามาแบบ ชิลๆนั่งเงียบๆนั่งดื่มเล็กๆน้อยๆแล้วก็มากับคนที่รู้ใจ แล้วก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ทำให้เรามีความสุข นะครับ ก็ถ้าท่านใดนะครับที่แวะมา ในจุดนี้นะครับก็แวะได้นะครับ คือก็พูดเรื่อยไปนะครับไม่มีอะไรมากมายไม่มีสาระอะไรมากมายก็คือชอบธรรมชาติก็ เที่ยวแบบธรรมชาติ แล้วก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากมายก็คือเรามาทำงานด้วยแล้วก็มาหา ที่ทำงานด้วยก็ทำงานแบบ ไปทำงานอีก คือหาลูกค้านะครับเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็มาเที่ยวแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นคลิปดีๆนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องพักนะครับว่าราคา 1,000 บาทบวกอาหารเช้าเป็นยังไงนะครับเขามี อาหารให้เราด้วยนะตอนเช้านะครับแต่ก็เป็นอาหารที่แบบ เราก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เราเป็นคนอีสานบ้านเรานะครับก็ ว่ากันไปนะครับแต่ก็ดีนะครับ ไปกันครับ หลังจากที่เราชมวิวกันแล้วในจุดนี้นะครับ นี่ก็คือป้ายด้านหน้านะครับที่เราถ่ายรูปแล้วก็ แวะเข้ามาตรงนี้นะครับก็ดูจัดสวนจัดอะไรก็ดูโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูห้องพักว่า ห้องพักเราเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามีคนที่เข้าไปรอเราแล้วไงป่านนี้เขาคงจะทำห้องเราเนี่ย วุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาเลี้ยงนกอะไรครับนกอะไรเนี่ย โอ้มีเลี้ยงนกด้วยนะครับ มีเสียงนกด้วย เป็นวิวธรรมชาติเห็นไหม ที่พัก ดูน้องไก่น้องไก่น้องไก่ไก่ต๊อกหรือเปล่านะครับผมเรียกผิดไหมว่าไก่ต๊อก เนี่ยตรงนี้ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าวิวดีมากเลยครับวิวสวยนะครับ อันนี้นกอะไรนกเอี้ยงหรือเปล่านกเอี้ยงหรือเปล่าพูดเป็นไหมว้าวว้าวว้าว เอี้ยงจ๋า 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 ไม่ทักเลยไม่ยอมทักกันเลย ไม่ยอมทักกันเลยนะ อันนี้ทักกันเราไหมทักไหม ทักกันหน่อยดิ ไม่ทักขี้อายขี้อาย ขี้อายครับ บอกว่าขี้อายครับ เวลามีคนอื่นมาละทักดี อันนี้ตัวอะไรนกอะไรเนาะ ถ้าพี่เขา เขียนชื่อนะครับไว้สักนิดนึงนะครับเราคงจะรู้จักเพราะว่าเราไม่ใช่สายนก แต่ว่าน้องเขาดูสวยงามนะ ผมชอบนะ ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อย ทักทายหน่อยโหยกตีนใส่เลย ยกตีนใส่เลยจะไปแล้ว ไก่ขาวไก่ขาว เสียงนกนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะ นี่เขาก็ปลูกมะนาวนะครับปลูกมะนาว เป็น เนี่ยพื้นที่ว่างๆนะครับ ดูสวยงาม เนี่ย เดี๋ยวเราเดินไปที่ห้องเรา ห้องตรงนี้นะครับก็จะเป็น บ้านห่มดาวนะครับ นี่ก็คือวันธรรมดาที่พี่เขาบอกว่า ราคา600 บาท เนี่ยดูสะอาดสะอ้านนะครับดูสะอาดสะอ้าน ดูดีแบบเป็น ใช้ไม้นะครับแต่ว่าก็ดูโอเคนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ มีการรังสรรค์มาการทำรีสอร์ท เข้ากับยุคสมัยใหม่นะครับ คือยังได้กลิ่นอายความที่เป็น ธรรมชาติ บวกกับสมัยใหม่บวกกันเข้ามา เดี๋ยวไปดูห้องกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ก็คือที่เราพักนะครับแล้วก็จุดตรงนู้นนะครับที่เราเดินมากัน โอเคครับ อัดอยู่ครับผม เคาะก่อนเข้านะครับ เจ๊เขาบอกว่าเคาะทำไม เคาะทำไมอ้าวผ่านกล้องแล้วเดินผ่านกล้องแล้ว ดูมืดนะครับนอนนี่ก็เข้ามาด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็ ธรรมดานะครับธรรมดาธรรมดาธรรมดานะครับก็ไม่มีอะไรมากมายมีกระจกมีอ่าง ล้างมือชักโครกนะครับที่ปรับน้ำร้อนนะครับ ก็มีสบู่ยาสีฟันให้ ก็มีตู้เย็น มีโต๊ะเครื่องครัวอันนี้เราเอามาเองนะครับก็เลยวุ่นวายสักนิดนึงนะครับระหว่างโต๊ะของเรานะครับอันนี้ก็คือโต๊ะของเราเราเตรียมมาแล้วก็วุ่นวายแล้วนะครับก็คือเจ๊เขาเข้ามาก่อนนะครับก็คือไม่เห็นสภาพเก่าแล้วแหละนะครับในจุดนี้นะครับ เราจะออกไปข้างนอกกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ว้าว วิวดีวิวดีวิวดีเย่ โอ้ นะครับบรรยากาศตรงนี้ฟินมากแล้วก็ คือเสียงตะโกนเนี่ยออกมาเนี่ยก็ ไม่ได้แบบว่า ตั้งใจทำนะแต่ว่าพอเปิดมามันคือ feel ฟินมากไง ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า จุดนี้นะครับจุดที่ทำไมเราต้องเลือกห้องนี้ก็เพราะว่า
Wow.
จุดนี้นะครับเห็นบรรยากาศด้านหน้าหมดเลยนะครับส่วนวิวที่600แล้วก็800ก็ไม่เห็นนะครับแต่ในจุดนี้นะครับเห็นวิวแล้วก็มีบรรยากาศที่ดี เขาบอกว่าสั่งเนื้อย่างสั่งอาหารมานั่งกินแล้วบริเวณตรงนี้ได้นะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีโต๊ะอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เอาโต๊ะมาข้างนอก ตะวันกำลังจะตกดินนะครับโน่นโน่นภูเขา โอ้สวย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 งามมาก นะครับสวยงามมาก โอเคเดี๋ยว เราก็จะขอพักไว้สักนิดนึงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไป รับประทานอาหารกันนะครับไปพัก เพราะว่าเราก็ทำงานมาทั้งวันแล้วนะครับแล้วก็มาพักกันจุดนี้นะครับจุดนี้ก็คือนะครับ ก็เป็นที่พักที่ให้บรรยากาศแบบ กลิ่นอายความยังเป็นธรรมชาติแล้วก็วิวภูเขาที่สลับซับซ้อนกัน คือ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับหรือว่า มันจะเห็นเป็นวิวที่สวยงามมากนะครับส่วนที่ อาจมองผ่านจากกล้องก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่า กล้องของเรา ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับสายตาของเรา ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบนะครับ ก็กดติดตาม ซุปเปอร์พาลุยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพักสักนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เดี๋ยวผมพาไป ที่ นาคาองค์ดำกันว่าตรงนาคาองค์ดำพรุ่งนี้จะคนเยอะไหมนะครับ เพราะว่าเราก็เลือกมาทำวันธรรมดาอีกแล้วนะครับ ก็คือผมไม่ค่อยชอบเที่ยววันที่คน เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ อากาศแล้วก็ความสดชื่น ความที่ เป็นธรรมชาติมันหายไป ถ้าคนเยอะเกินก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าวันเราเลือกไม่ได้เราก็ต้องไปนะครับ คือการท่องเที่ยววันธรรมดาดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือราคาห้องประหยัดนะครับ แล้วก็คนไม่วุ่นวาย แล้วก็ชิลๆดื่มด่ำกับธรรมชาติเรื่อยไปนะครับ เดี๋ยวขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ในวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับตอนเช้าๆนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ ผมพาเพื่อนๆนะครับ ไปชม บริเวณ รอบข้างของรีสอร์ท นะครับซีนิครีสอร์ทนะครับเดอะซีนิครีสอร์ทนะครับ ที่ ตรงที่จุดที่เราอยู่ก็คืออำเภอเทพสถิตนะครับ เป็นระหว่างรอยต่อกับจังหวัดลพบุรี เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ วันนี้ไปทัวร์กันต่อนะครับ เราจะเดินทางออกจากจุดที่พักของเราก็คือ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปไหว้ นาคาองค์ดำที่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันกับเรานี่แหละนะครับ ซึ่งก็มีคลิปหนึ่งที่ผมไปแล้วแหละ แต่ว่า พอดีวันนั้นนะครับ เราก็ไปแบบเร่งรีบนะ วันนี้นะครับอากาศดีไม่ร้อนด้วย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปแวะไหว้นะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากไหว้เสร็จนะครับ เราก็จะเดินทางกันไปที่เขาใหญ่ แต่วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เรา ไม่ได้มีแผนว่าเราจะไปพักกันที่ไหน เพราะว่า คือวันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะครับ เป็นวัน ธรรมดาเราจะไม่ค่อยจองห้องพักเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นอะไรนี่โอ้โหปลอมกันเยอะนะครับปลอมกันเยอะ ถ้าใครที่จะมาพักนะครับ ตรงบริเวณอำเภอเทพสถิตนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ถ้ามาตามรอยนะครับ ตรงในต้นคลิปนะครับ ผมมีเบอร์แล้วก็ ให้ไว้ ก็สามารถโทรมาสั่งจองกับโดยตรงกับทางรีสอร์ทเขาได้ก่อนเลยนะครับ เผื่อกันเพจปลอมนะครับ สมัยนี้นะครับเพจปลอมเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ด้านหน้าห้องเราว่าเป็นยังไงอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็จบลงไปในการรีวิวใน EP ที่ 7 ของเรา พบกันใหม่ใน EP ที่ 8 ที่นาคาองค์ดำนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้กับซุปเปอร์พารีเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ